ห้า เทคนิคเร่งระบบเผาผลาญไขมัน สวัสดีค่ะ วันนี้ปริสามีเทคนิคจาก ห้า เทคนิคเร่งเผาผลาญระบบไขมันมาฝากเทคนิคที่หนึ่งค่ะ ตื่นให้ตรงเวลาทุกวันค่ะ เทคนิคที่สอง หลังจากตื่นนอนแล้วดื่มน้ำเปล่าทันที เทคนิคที่สามค่ะ ดื่มกาแฟร้อน เทคนิคที่สี่ ออกกำลังกายตอนท้องว่างค่ะ เทคนิคที่ห้าค่ะ การทานข้าว วันนี้นะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทานมื้อเช้ากัน อยากให้ทุกท่านนะคะ เลือกข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะ ไม่ใช่ข้าวขาวค่ะ แล้วก็ทานแบบซอยมื้ออาหารนะคะ อย่างน้อยหนึ่งวันค่ะ ทานประมาณหกมื้อ ที่สำคัญอย่าอดมื้อเช้านะคะ เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่านสำหรับ ห้า เทคนิคเร่งระบบเผาผลาญไขมัน อยากให้ทุกท่านไปทำตามนะคะ รับรองค่ะว่าวันนี้หุ่นของท่านจะหุ่นเพรียวบางนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะกับสี่สหายสายชิวคอกาแฟสุขภาพ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ